สวัสดีค่ะทุกคนก็พบกับส้ม Channel อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ส้มก็จะมารีวิวนะคะ เป็นเซรั่มนะคะของ ROJUKISS นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวนี้เลยนะคะนี่ก็ ROJUKISS นะคะเขาได้ทำนะคะเซรั่มนะคะที่มีส่วนผสมของไฮยาลูรอนนะคะ แล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะคะ มี2ตัวอยู่ใน1ซองนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวแห้งกร้านนะคะ แล้วก็ผิวขาดน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวนะคะดูฉ่ำวาวนะคะ แล้วก็รู้สึกเต่งตึงขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีไฮยาลูรอนนะคะถึง 70% เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าไฮยาเพอร์เลสเซรั่มนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ย Make in จาก Korea เลยนะคะ จากเกาหลีนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจบปัญหาผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวขาดน้ำไม่เรียบเนียนบอบบาง ระคายเคืองง่ายนะคะ สูญเสียความชุ่มชื้นนะคะ ที่เป็นปัญหาแก้ยากนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเรียบเนียนนะคะ ดูอิ่มน้ำด้วยเนาะ ก็ตัวนี้นะคะ จะซึมซาบนะคะ ล้ำลึกแล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะทำให้ผิวของเรานะแข็งแรงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะทั้งฝุ่นนะคะ แล้วก็โรคอะไรต่างๆเนาะนะคะ ก็เป็นปัญหาของผิวเรานั่นเองนะคะ ก็ ถึงแม้เราจะแบบเครียดกับโรคออกไปไหนไม่ได้ แต่ว่าเราก็ต้องบำรุงหน้าของเราให้สุขภาพดีแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยมีคอลลาเจนด้วยนะคะ ก็จะช่วยทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งนะคะ มากขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ไม่มีซิลิโคนด้วยนะคะ ก็คนที่แพ้อะไรพวกนี้เนี่ยก็สบายใจได้เลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวส้มนะคะจะมาลองทาให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ ก็วันนี้ก็มากันในหน้าสดมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวจะ บีบนะคะ เซรั่มออกมาให้ทุกคนดูนี่ เซรั่มของเขานะคะ ก็จะเป็นสีใสๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ทาให้ทั่วทั้งใบหน้าเลยนะคะ ก็อย่างที่ส้มนะคะ เคยรีวิวเซรั่มอะไรต่างๆไปเนาะ ก็เซรั่มนะคะ มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวเนี่ยเราได้เร็วนะคะ แล้วก็ซึมซาบเร็วมากนะคะ ไม่ทิ้งความเหนอะหนะบนผิวเลยนะ ก็ดีนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่แบบชีวิตเร่งรีบ หรือว่าคนที่แบบแต่งหน้าเร่งรีบ หรือว่าคนที่ คือเหมาะกับสภาพของเมืองไทยมากๆนะคะ พวกเซรั่มเนี่ย เพราะว่ามันซึมเข้าสู่ผิวง่าย ระหว่างวันเนี่ยมันก็ไม่มีความเหนอะหนะนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความมันอะไรบนใบหน้าเลยนะคะ พอเราทาไปแล้วเนี่ย มันซึมเข้าสู่ผิวเราเลยนะคะ ทุกคนก็ขออภัยนะคะ ในเสียงรถแล้วก็การก่อสร้างอะไรต่างๆนะคะ อาจจะได้ยินเสียงอะไรเนี่ยดังมากๆในคลิปเนาะ ก็ขออภัยกับทุกคนด้วยนะคะ นี่ก็ทาหน้าแล้วก็อย่าลืมทาลำคอนะคะ เพราะว่าหน้าเราขาวใสสะอาดแล้วคอเราก็ต้องใสสะอาดไปด้วยนะคะทุกคนนี่พอทาเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็ขออภัยในแบบรอยสิวอะไรต่างๆ คือไปเล่นแมวนะคะ แล้วก็คือแมวอ่ะไปแบบโดนฝุ่นโดนอะไรมานะคะ ก็เลยแบบมีแบบรอยสิวอะไรขึ้นนะคะ เนี่ยโทษแมวอีกแล้วนะคะ ไม่เคยโทษตัวเองเลยนะ ก็ ตัวนี้นะคะวางขายใน 7-Eleven นะคะ ตัวนี้ซึมซาบเร็วนะคะ แล้วก็บอบบางอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นแบบผิวแห้งนะคะ ผิวขาดน้ำอะไรพวกนี้เนาะพวกหน้าแห้งแต่งหน้าไม่ติดอะไรพวกนี้ก็ตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่39บาทนะคะ ก็สามารถไปหาซื้อหาลองกันได้ที่ 7-Eleven เลยนะคะ ก็ถ้าใครที่ใช้แล้วดีไม่ดียังไงสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ก็คลิปนี้ส้มจะขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจส้มด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ